นี่ครับทุกคนแต่ก่อนยายแกอยู่ตรงนั้นใช่ไหมนี่น้ำท่วมมาดู ตรงนี้ นี่แกอยู่ตรงนี้นะที่ที่ในรูปที่ในรูปที่ถ่ายก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ก้าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องคู่แฝดนายชายนะครับ วันนี้เราจะไปทำบุญกันนะครับอะไรมังงอแงอะไรอยู่นี่บอก
เข้าใจ feel คนยังไม่ได้นอนไหมอย่าทำให้อารมณ์เสียได้ปะขอร้องดิ
อ๋อ อ่ะของแก้มของแก้ม ทุกคนผมบอกว่าให้ไปซื้อของตั้งแต่เมื่อวาน
เอ้ย
ยังไม่ไปซื้อ
ไอ้นั่นมันไม่ตื่นไงมันไม่พาไปไง
ดูดิโอ้ตาไม่ไหวละ โอเคทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำบุญไปทริปไปทำไม่ใช่ทริปนะครับคือ
ไม่ใช่ทิป
คือไปทำบุญบริจาคแบบเออของ
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือคนยากไร้แบบของอาหารเครื่องดื่มอะไรประมาณนี้แพมเพิร์สอะไรเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันแล้วก็ออกไปตอนนี้นัดกันตั้งแต่เก้าโมงตอนนี้สิบเอ็ดโมงละดูรถผมขี่มาบุกเบิกอย่างเดียว
ใช่
โอเคมาเจอกัน
A few moments later.
ทุกคนครับวันนี้เราจะมาซื้อของนะครับเรามาห้างแล้วนู่นห้างดูมาเริ่มเพิ่ม
เดี๋ยวนี้ไปเที่ยวไปตัดลง TikTok อันที่เราถามฮะ
ซื้ออะไรดีพี่ไอวันนี้ ซื้ออะไรวันนี้
ซื้อของกินให้ยายไงซื้ออะไรให้ยายกินได้อ่ะ
ไงก็ต้องกินแบบเป็นพวกปลากระป๋องอะไร
โอ้ยฉันง่วงนอนไป
ใช่ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อของนะครับก็คือเอาไปบริจาคให้ยาย
ไหนพ่อจีซีอยู่
ยูยูสุรินทร์สังขะ จะซื้อพวกปลากระป๋องมาม่าอะไรนี่แหละที่มันกินง่ายๆอ่ะ แต่เขาน่าจะไปแล้วแต่ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่วะเท่าไหร่แล้วพี่ตอนนี้
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโมงเขาน่าจะบริจาคทั้งวันนะวันนี้
คิดว่า
หรือถ้าใครดูคลิปนี้อยู่อยากจะมาบริจาคช่วยบริจาคก็ไปได้ใช่ไหม ไปได้เลย
ใช่ใช่
เพราะว่ายายแกอยู่ อำเภอสังขะนั่นแหละ เดี๋ยวทักมาหาผมก็ได้ถ้าใครอยากจะไป
หรือจะทักมาหาไอก็ได้
ใช่โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อของก่อนไป โอเคทุกคนเนี่ยเราก็ได้ซื้อของละ นี่เราจะไปบริจาคกันวันนี้ โอเคไปจ่ายเงินแล้วก็ไปเลยตอนนี้รีบละสายมาก โอเคไป ทุกคนตอนนี้เราก็ได้เลือกของซื้อของมาเป็นเรียบร้อยนี่ของเรา เนี่ย พวกขนมปังโอวัลตินอะไรนะครับใช่ไหมพี่ไอพี่ลืมซื้อปลากระป๋อง
ปลากระป๋องคนซื้อไปเยอะแล้ว
อ๋อซื้อไปเยอะแล้วนี่ครับรถของเราเดี๋ยวขนขึ้นรถเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวขนขึ้นรถโอเค ตอนนี้เราก็จะออกเดินทางไปเลยใช่ไหมพี่ไอเดินทางไปที่ตรงทำบุญเลยนะครับห่างจากนี่ประมาณเกือบร้อยกิโลนี่เรามากับพี่ไอแล้วก็เพื่อนนะครับ นี่ โอเคเอาไปแกะกินขนมยายเฉย
อันนี้ซื้อมากินเอง
ซื้อมากินเอง
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกัน Let's go ทุกคนตอนนี้ฝนก็ตกนะครับตกตามทางโอ้ฝนตกแห้งๆฮอดฝุ่นจิบ่ตกแห้งกว่าเก่าบ่ ออกมาจากบ้านทีไรฝนตกทุกทีไม่รู้เป็นอะไร เบิ่งฝนตกแห้งกี่มา กินข้าวยังไง
ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ข้าวแห้งคนกระโตก ยังไม่ได้ออกจากสีเขตเลยว่าสันโทรมานำแล้ว ทุกคนทำไงดีโอ้ยเดี๋ยวแบบ
ออกกระบงมวน
ขอโทษขอโทษได้ว่าเออขอโทษได้ว่าเนาะ
A few moments later.
ทุกคนครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับบ้านยายใช่ไหม นี่ตรงที่เขากางเต็นท์แต่ตอนนี้คนกลับหมดแล้ว นี่ปะลงไปข้างล่าง
เอามาทางโยกไปเออแบบนี้เอออ้าว
เอาไปฟังนี่ก็ได้
ไปไป เออ เออทีนี้อวยพรให้ลูกหลาน
ให้ยายมีความสุขมากๆนะยายอยู่เป็นร่มโพร่มไทรลูกหลาน
อืม
อวยพรให้ลูกหลานด้วยค่ะ
หนูบริจาคมาขอให้ย้อนกลับไปหาหนูสิบเท่าเด้อ
สิบเท่าอะไรได้มาร้อยสองร้อยให้ไป
ไปสิบล้านยี่สิบล้าน
สองสามล้านหรือสิบล้านก็ได้
นี่ครับทุกคนแต่ก่อนยายแกอยู่ตรงนั้นใช่ไหมนี่น้ำท่วมมาดู ตรงนี้
เตะขาไปเลยอ่ะ
นี่
โคตร นี่นะคะบ้านหลังเก่าที่คุณยายอยู่นะคะก่อนที่แบบว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะทุกคนมานี่
อยู่ตรงนี้
ตอนนี้มีใครมาช่วยเหลือ
แล้วตอนนี้แบบมีคนมาแบบช่วยเหลือทำห้องน้ำให้ยายและยายก็คือไปอยู่
น้ำท่วมด้วย
นี่ยายอยู่ ดูดิ นี่แกอยู่ตรงนี้นะที่ที่ในรูปที่ในรูปที่ถ่ายก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมใช่น้ำน้ำท่วมเลย นี่ครับทุกคนแต่ก่อนแกอยู่บ้านหลังเก่าตรงนั้นนี่ตรงนี้ แล้วตอนนี้มีคนแบบเออแบบมาช่วยเหลือทำห้องน้ำทำอะไรให้แล้วตอนนี้ โอเคทุกคนถ้าใครแบบอยากช่วยเหลือยายอยากอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ช่องทางติดต่อไว้เนี่ยนะครับตรงนี้เลยว่าสันสวนน้อยนะครับก็คืออยู่ใกล้ใกล้กับยายเนาะ นี่ตรงยายอยู่อูทุกคนดู
น้ำท่วม
ใช่น้ำท่วมเลย แล้วยายก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแต่ตอนนี้แบบมีคนเข้าถึงผู้ใหญ่เข้าถึงแล้วก็แบบ เออมาช่วยเหลือทำห้องน้ำทำอะไรให้ยาย นู่นครับยายแก่มาก นู่นยาย
มีพระนะ ไปแต่สองคนกับลูกหลาน
เป็นหลานหลานเขาที่มาช่วยทำ
อืม
ที่สองก็ขับรถพาพี่ไปถึงศรีสะเกษ
A few moments later.
ทุกคนครับเมื่อกี้เราไปให้อันนี้ของยายแล้วใช่ไหมนี่เรามาดูบรรยากาศครับ จุดชมวิวที่ช่องสงามนะ บอกเลยโคตรสวยเบื้องหมอกที่หลังให้คลิปไปก่อนนะ โอ้ดูบรรยากาศโคตรสวยอ่ะ ดูดูนู่น บรรยากาศโคตรได้ ให้สิบเต็มสิบครับ คนริมน้ำ